อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ FLUKE Channel นะครับ วันนี้ก็ นะครับมีโอกาสนะได้สั่งเขาเรียกว่าหิ้งพระนะ นี่ครับ หิ้งพระคือเป็นงาน handmade นะงานทำเอง modify เอง
เก็บจากป่า
เนี่ยจาก เก็บจากป่าข้างทางอะไรประมาณนี้พวกไม้เก่าๆไม้เหลือนะซึ่ง เราให้เพื่อนเราทำให้นะเนี่ยเพื่อนหนุ่ม นะครับเขามีความสามารถทางเรื่องช่างนะการออกแบบนู่นนี่นั่นนะครับก็จะนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นหิ้งพระที่ ไปเห็นในเน็ตว่ามันสวยดีก็เลยว่า ให้เขาลองทำให้นะเพราะว่าตัวผมเอง ก็มีพระอยู่หลายองค์แต่ไม่มีหิ้งนะ ผมก็เลยต้องการที่จะอยากได้หิ้งเพราะว่าเห็นบ้านเขาเขาถ่ายมาให้ดูว่าเขาทำหิ้งพระเองอะไรเองไอ้มันน่าสนใจผมก็เลย อ่ะไหนไหนมึงทำแล้วมึงทำให้กูด้วยแล้วกัน นะครับว่าอันนี้
เอาตรงไหนตรงกลาง
เออตรงกลางๆเลย
เอาขามันลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
ระดับไหนสวยวะ
สูงไปเปล่าจะยกไม่ถึงอะดิ
ฮะ
มันสูงไปเดี๋ยวเวลาไหว้นะ
แล้วจะให้กูเอาระดับไหนดีอะช่างช่วยออกแบบหน่อยไอ้สัตว์ใส่ระดับนี้แล้วกูจะเปิดปิดหน้าต่างคือจะปิดม่านยังไง เออ
ดูจะเอาแบบสูงๆปีนเอา
ก็สูงอะไรใส่เก้าอี้กูไม่ได้ นานๆที่จุดธูปวันพระอะไรอย่างเงี้ยบูชาก็นิดหน่อยๆน้ำ ประมาณนั้น
มานี่นะ
เอาที่มันปิดม่านได้อะ เออ
ได้
อย่างนี้มันปิดม่านไม่ได้มันยื้อไอ้มันขึงม่านไว้ไอ้ นี่ครับใครที่สนใจ
หรือ แนะนำเอามุมนั้นนะ
มุมเนี้ย
เออแล้วส่งไปทิศตะวันออกเพราะว่า
เออพระเออพระหันหน้าตะวันออก
ดูดูในเน็ตนะครับว่า ให้ ให้แบบติดให้ คือยังไงให้มัน
ให้พระหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
เออ เออไปหน้าบ้านนี่แหละให้บารมีมันอะไรเงี้ยนะ
ฝั่งมันจะดูมันจะดูสวยไหมวะมาลองวางวางหน่อยก่อนดิก็ขออภัยนะสภาพห้องก็
ลอง
เลอะเทอะหน่อยนะก็ห้องนอนชายโสดแล้วกันนะ สำหรับใครที่นะครับนี่ต้องการหิ้งพระแบบ เออสวยดีไป
ตอนนี้โอเคเนาะ
เอออะไรเงี้ยสวยดี
เรือลงอีก
อีกเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวให้มันเท่ากับกรอบรูปกรอบกรอบรูปนี้ เออขนาดนี้ก็ได้ นี่ครับขนาดใครที่สนใจนะครับหิ้งพระ หรือว่าสนต้องการหิ้งพระ นะครับที่มีลักษณะแบบบ้านๆอย่างนี้
ฟุกฟุกดูระดับดิให้มันตรงไหม
นะครับ สามารถสั่งได้จากช่างหนุ่ม
ระดับมันตรงไหมดูดิไม่ได้เอาระดับน้ำมา
เออเออตรงแล้วแหละมันก็ไม่เบี้ยวหรอก นี่ระดับน้ำ
จุดลงอีก
อันนี้นี่ก็กันแชบเลย นะครับ สามารถสั่ง คอมเมนต์มาได้นะฮะว่าเฮ้ย ทางไอ้หิ้งพระสวยดีอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะบอกช่างหนุ่มให้ <laughs> ทำแล้วส่งไปให้ทุกท่านแล้วกัน นะครับก็ช่วยเพื่อนด้วยแล้วกันนะฮะสนับสนุนเพื่อนนะครับในเรื่องของ เอ่องานดีไซน์ต่างๆนะ เพื่อนของเราก็ขยันนะที่จะทำพวกเอ่อราวตากผ้านะเขาก็ทำแล้วก็ หิ้งพระอยากได้ก็รับทำมามันทำอะไรอีก
ทำไปหมด
ทำทำทำทุกอย่างเออทำทุกอย่างนะ
ทุกอย่างเพราะความจน
ถ้าความจนนะเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ไม่ต้องสังเกตก็เห็นเต็มๆนะเนี่ย นะครับ ก็ใครที่สนใจนะฮะต้องการให้ช่างหนุ่มออกแบบดีไซน์ ไม่ใช่แค่หิ้งพระนะจะเป็นอุปกรณ์ใช้สอยภายในบ้าน ชั้นวางอะไรเงี้ยโต๊ะตู้อะไรเงี้ยซี
ได้ได้
ซีหนุ่มก็
โซฟาได้หมด
ฮะ
โซฟาเดี๋ยวพ่อทำให้
อ่าโซโซฟาก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อทำ
เอาแต่พ่อทำแต่มึงก็
ช่วย
มีเออช่วยอ่า แล้วก็เรื่องของสมมติว่ามีคนต้องการกระท่อมมา
ได้พ่อให้ทำก่อสร้าง
<laughs> เอ่อทำก่อสร้างก็ทำกระท่อม บ้านนอกดาวอะไรเนี่ย <laughs> นะครับก็ ใครที่สนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ นะครับนี่ก็เป็นหิ้งพระนะผมไปเห็นแบบในเน็ตอ่ะ ผมก็อยากได้ ในห้องเราก็มันมันไม่มีหิ้งพระมีแต่พระมาไว้ในผานี่มันก็ดูไม่ค่อยดี อันนี้ก็เป็นของรกๆหน่อย นะครับผมก็เลยเอ้ย เฮ้ยมึงทำหิ้งพระให้กูหน่อยดิ กูจะได้เอามาติดห้องกูจะได้เวลาวันพรงวันพระจะได้จุดธูปถวายนงถวายน้ำง่ายๆหน่อย นะครับ แล้วก็ บริการฟรีนะมีเหล้าให้กิน
ฟรี มีก็เยอะ
<laughs> เออบริการฟรีนะครับกันเองเนี่ย สำหรับหิ้งพระติดตั้งฟรีนะตามฟรี นะค่าแลกเกอร์มึงเสียไหม
เสียอยู่ห้าสิบห้าบาท
กี่บาท ห้าสิบห้าบาทเดี๋ยวกูจ่ายค่าแลกเกอร์ให้ห้าสิบห้าบาท นี่ครับ บริการติดให้ถึงบ้านนะฮะ โอ้โห เบี้ยวไม่เบี้ยวไม่รู้รู้แล้วแต่ตรงนะฮะ ดู
ดูนะ
นี่ครับ ง่ายๆครับเจาะปุ๊บติดตั้งง่าย สั่งสั่งมาเมื่อวานนะตอนประมาณกลางคืนนะคุยกัน มันก็เลยเออ เดี๋ยวตอนเช้ากูทำให้ไม่ไม่ไม่ถึงวันมั้งมันทำเสร็จแล้วมันส่งมาให้ผมดูตอนเที่ยง ก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับหิ้งพระ นะครับไม้ไม้พวกนี้มาจากไม้ที่เหลือใช้ในบ้านนะ แล้วก็ ไอตัวเนี่ยตัวเขาเรียกว่าตัวตัวค้ำตรงนี้มันบอกว่ามันเก็บมาจากข้างทางนะไม่รู้ไม้อะไรของมัน <laughs> เอาไม้อะไรมาให้กูเนี่ย
เก็บปลากล้วยมา
โอ้ ก็น่าจะ
โอ้มันหายากเลยที่นพเก้าหาไม้กินยาก
อ๋อ กับอุปกรณ์เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ
ก็เลยเก็บเอาปากกล้วยมาให้
ไปดูกระบวนการทำงานของช่างหนุ่มเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะ ช่างหนุ่มก็เป็นทีมงานทางFLUKE Channel เหมือนกันนะ ที่ร่วมถ่ายทำกัน บางคลิปนะ ก็จะพยายามดึงช่างหนุ่มมา ขายของให้แล้วกันนะ แล้วก็ช่วยกันนะเขามาช่วยเราเราช่วยเขานะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูพระก่อนนี่ คือพระผมใส่พานไว้อย่างเงี้ยแต่ไม่มี ไม่ไม่มีไม่มีหิ้งใส่ <laughs> จะจะกองกันอยู่อย่างเงี้ย อันนี้แค่สาขาย่อยนะ สาขาใหญ่ที่อยู่ในตู้ <laughs> นี่ครับนี่อันนี้ก็ต่อเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหลายองค์เลย นะครับเอ้ยนี่ พระก็ได้มา แบบ ได้มาแบบไหนแบบ แบบฟลุกๆนะ พระองค์เหล่านี้ นะครับนี่ก็เป็น สมเด็จวัดระฆัง แต่เป็นพระใหม่นะครับ ดู การติดตั้งแล้วกันนะครับสำหรับ หิ้งพระ modify เองนะ
ไม่มีสว่านเลย
ฮะ
ไม่มีสว่าน
อันนี้สกรู
อืม
ก็ไขควงอะไรง่าย อยู่ตรงขาเราไม่เป็นไรใช่ไหม
นะ
อยู่ตรงขาเราไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เพราะเราไม่ได้ดูตรงนี้มาขายคน
อ๋อ ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ว่า ถ้าอยู่ตรงขาบางที บางคนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราหันเท้าหันฝ่าเท้าไปทางพระมันจะดีหรืออะไรเหรอ
เอาไว้หัวนอนแล้วเทียนตกใส่หมอนมัน
เออแล้วมึงไป เดี๋ยวมันก็อันตรายนะไอ้เชิงเทียนมันก็ไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ได้อยู่ไม่ไหม้กูว่า รีบ
แต่ของแต่ของมึงก็ไปทำขอบกันนี้ให้มันดีๆเนาะ
ไม่ได้ทำ
เออ
ตอนนั้นรีบไง
นี่ครับ พระเราก็หลายองค์เนี่ยจะขึ้นหิ้งแล้ว นะครับ สุดยอดเลยครับสำหรับช่างหนุ่มเนี่ย ครับนอกจากนอกจากพระนี้แล้ว เรายังมี เครื่องราง นี่ครับ หนังช้าง <laughs> ที่ต้องเอาขึ้นหิ้งด้วยนะครับบูชากันไป นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หิ้งพระนะที่เราใช้บริการเพื่อนหนุ่มของเราเองเนี่ย ให้ทำให้แล้วก็ให้ ติดตั้งให้แบบฟรีๆกันไปเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการ นะไม่ไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระแบบนี้หรือว่างาน handmade นะ เช่นพวก ราวตากผ้าทำมือพวกเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ย ช่างหนุ่มก็สามารถทำให้ท่านได้นะเพียงท่าน บอกทางเรามานะ ช่องทางการติดต่อก็นี่ฮะคอมเมนต์นะครับเดี๋ยว ใครที่สนใจในเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์จากช่างหนุ่ม <laughs> เดี๋ยวเราจะ ให้ช่องทางติดต่อกับท่านไปอันนี้ก็จะเป็นหิ้งพระสวยๆเลยครับนี่วางอย่างนี้
ตอนกลางวันมันเงากว่านี้
นี่ครับ ตอนกลางวันเงาอันนี้เอาไม่เป็นไรอย่างนี้แหละธรรมชาติดีกูชอบอ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับขึ้นไปโอ้นี่ครับ เหมาะไหมเงี้ย สำหรับหิ้งพระบ้านๆนะ นะครับไม่คิดอะไรมากนะครับ ลงทุนกี่บาทวะเนี่ย
สีเลคเชอร์กระป๋องหนึ่ง
สีเลคเชอร์กระป๋องเดียว
อืม
ห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาท
อืม
นี่ครับห้าสิบห้าบาทได้หิ้งพระสวยๆหรูๆอย่างนี้
ไม้ที่บ้านมีอยู่
นี่ครับไม้ที่บ้านนะไม้อะไรก็ไม่รู้
ปลากล้วยมั่ง
<laughs> ไม้อะไรไม่รู้นะ ก็เป็นไม้ไม้เนี่ยไม้บันไดบ้านเก่าเออ
เออราวบันได
นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับนี่
เห็นไม่ได้ใช้งานก็เลยเออเอานี่แหละ
อืม นี่ครับก็นี่ครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe FLUKE Channel ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็นี่ครับอย่าลืมติดต่อช่างหนุ่มนะให้ <laughs> ให้ไป เอ่อ เขาเรียกว่า รับรับใช้ทุกท่านทุกทุกท่านนะที่ติดต่อเข้ามาทางอ่า เอ่อเขาเรียกว่า ใต้คอมเมนต์นะ ว่าต้องการนู่นนี่นั่นนะช่างหนุ่มก็ทำให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนไม่มาถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆนะสำหรับหิ้งพระ งานงานมือทำเองนะครับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องดีไซน์หรืออะไรก็สวยเลยนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ